ครับผม มาเบิ่งวิธี จัดเก็บมิม ตอนเฮามาหาน้ำปลาน้ำดงพี่น้อง ครับเฮ็ดแบบใดจังสิบ่เน่าจังสิบ่เละจังสิบ่พัง จังสิบ่ย่อยพี่น้องนี่ครับ หลังจากที่คันนะครับ เอิ้นว่าฐานแรกนะครับฐานแรกได้แล้วประมาณ ถึง10พังบ่
แปด
8 9อันพี่น้องนะครับผมเนาะ นี่คือฐานต่อมานะครับจะใส่ไม้คัด แล้วก็จะเอาใบไม้มาห้องพี่น้องเอาง่ายว่าเป็นแค่ชั้นที่สอง เพื่อให้หางมิมเฮานี่บ่เละ บ่เสียนะครับผม ครับพรานเขียวกำลัง ไปหาไม้อยู่พี่น้องนี่ครับผม นี่นะครับ เป็นการ วิธีการแต่ละคนอาจจะไม่เหมือนกันนะครับผมอาจจะไม่เหมือนกันเนาะนี่คือวิธีการของพรานเขียว พรานระดับประจำตำบล ศรีสว่างนะครับผมศรีสว่างพลสารร้อยเอ็ด นะครับผมนี่ครับ ได้แล้ว7-8 อันนะครับผมนี่นะครับ ลักษณะเพิ่นเจ้าก็จะทำแบบนี้ นะครับผมนี่ตรงนี้คือเอินประธานที่สองนะพี่น้องจะเอาใหม่นะครับ มาขัดปากกาตาปากตะกร้านะครับผมแล้วก็จะเอาใบตองเอาใบไม้นะครับจะใบตองก็ได้นะครับใบไม้ใบยูคาลิปตัสหรือว่าใบกระถิน นะครับผมนี่ครับ
มันไม่ใบตองจานเด้
นะครับไม่มีใบตองก็เอาใบพี่น้องครับผมนี่ครับมึงครับผม นี่นะครับ นะครับผมนี่คือขั้นตอน เพื่อนว่าถาดที่สอง ถาดแรกได้8 9ห้างนะครับผมถาดที่สองกำลังเริ่มนี่แหละครับวิธีการครับแต่ละคนอาจจะไปทำไม่เหมือนกันนะครับผม อาจจะเห็นบ่เหมือนกันเนาะ ครับท่านว่า วิธีไผวิธีมัน นะครับผมพี่น้อง จะลอกเลียนแบบกับว่าไปยังหรือว่ามีดีก็นี่ก็ช่วยชี้แนะนะครับช่วยชี้แนะ ด้วยว่าเฮ็ดยังสี่ยังสี่นะครับจะดีกว่านี้นะครับยินดีรับฟังนำไปปฏิบัตินะครับผม นี่ครับนี่คือถาดที่สองพี่น้อง อันนั้นนี่ขายอะไรไปได้พัน
ประมาณ200
ประมาณ200 บาทนะครับผมประมาณ200 บาทพี่น้องบ่แพงนะครับ ก็จะขึ้นออกมาได้พี่น้องเอ้ย แต่ว่าน้ำกอหู น้ำกอหำ <laughs> เนี่ยบ่เรียกนอนก็บ่ได้ครับผม นอนงางอยู่คืออีหยังนี่นะครับขาติดกันก็บ่ได้นะครับนี่คือเรื่องจริงเรื่องจริงผ่านจอมือถือครับผม
บ่แดงจอหำ
นะครับบ่แดงจอหำนะครับพี่น้อง พรานเขียวว่า บ่ได้เฮ็ดหยังมาหลายมือแล้วเพิ่นนะ <laughs> แสบหำเพิ่นว่า <laughs> <laughs> นะครับพี่น้องเอามาเมื่อพี่น้องครับขั้นตอนต่อมานะครับผมครับ คือนะครับบางคนก็เอา ผักกามาเพเอโปพี่น้องโปกบางคนก็เอาผ่าเนาะครับแล้วแต่นะครับ แล้วแต่วิธีการนะครับใครจะทำพี่น้องมีเสียงมัดว่าภาพไปที่นี่
เชื่อไหม
เอาเกี้ยใหม่มาพี่น้อง
ลงไปเบิ่งนี่เชื่อไหม
นะครับพี่น้องเอาครับพี่น้องเอา ฝากนะครับกดติดตามกันแล้วกันพี่น้องพรานเขียวมืออาชีพไปแล้วกันครับผมอยู่ดีไม่แห้งนะครับ ติดตามคลิปต่อไปครับผม สวัสดีครับ